สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไม่ใช่รายการฟุตบอลอะไรแต่อย่างใดนะครับนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับแผนหรือว่าแผนงานประจำช่อง Arsenal U21 ในปี 2024 นี้นะครับนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนอื่นนี้นะฮะก็ต้อง Happy New Year ย้อนหลังนิดนึงกันแล้วกันนะครับเผื่อใครไม่ได้ชมไลฟ์สดใช่ไหมซึ่งก็พูดไปในไลฟ์แล้วล่ะนะครับแต่เผื่อใครมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยก็ Happy New Year ย้อนหลังนิดนึงแล้วกันนะครับนะก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนกันแล้วกันนะครับอะไรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็จงทำต่อไปนะครับอะไรที่มันทำแล้วไม่ดีหรือว่ายังคิดว่ามันยังดีได้อีกเนี่ยก็ลองปรับปรุงแก้ไขกันดูเหมือนของผมนะครับนะคือจะบอกว่านะครับถ้าเอาตามแผนเดิมเมื่อปีที่แล้วของเราเนี่ยนะครับนะผมเคยบอกเอาไว้ว่าในฤดูกาลนี้นะครับนะ 2023-24 เนี่ยเนาะผมตั้งใจนะครับนะที่จะมีคลิปไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 1 ทุ่มตรงใช่ไหมนะครับกับรายการ 21 Live นะครับ แรกเริ่มเนี่ยนะครับนะไอ้ topic ตรงเนี้ยหรือว่าแนวคิดตรงเนี้ยนะครับมันเริ่มมาจากช่วงตลาดซื้อขายตอนซัมเมอร์นั่นแหละนะครับคือปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตลาดซื้อขายสักเท่าไหร่นะครับคำว่าไม่ให้ความสำคัญเนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะก็คือสนใจนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าจะไม่ได้หยิบเอาประเด็นที่มันเล็กๆน้อยๆเอามาเล่นตลอดนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ1คือไม่มีประโยชน์2คือเป็นการสร้างความเข้าใจผิดๆให้กับแฟนบอลด้วยนะครับซึ่งก็คือเข้าใจแหละว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะชอบกับตลาดซื้อขายใช่ไหมได้มโนคนนั้นคนนี้นะครับนะมันก็สนุกดีแฟนตาซีดีนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าในสังคมของเราเนี่ยมันมีหลายคนจริงๆนะที่เขาคิดว่าเราน่าเชื่อถือใช่ไหมแล้วพอเราพูดไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเขาก็เชื่อถือเรานะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีมูลขนาดนั้นตามแบบแหล่งข่าวที่ได้มาเนี่ยนะครับแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นการสร้างความคาดหวังให้เขาไปแล้วอะแล้วพอมันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดกระแสตีกลับหาทีมได้ทีมจะโดนด่าได้เราเห็นกันประจำว่าแบบเฮ้ยทำไมมีแต่ข่าวไม่เอานั่นนู่นนี่ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีข่าวอย่างที่แบบ รายงานออกมาเยอะขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้อยากทำในตอนนั้นก็เลยทำมาต่อเนื่องช่วงตลาดซื้อขายอะลองดู ลองทำดูสักตลาดหนึ่งรายงานทั้งข่าวที่แบบอาจจะจริงไม่จริงนี่แหละนะครับแต่ก็รายงานบอกไปว่าอันเนี้ยไม่จริงอันเนี้ยจริงก็ว่าไปนะครับแล้วพอทำเสร็จปุ๊บอ้าวสนุกเฉยนะครับสนุกเสร็จปุ๊บบอลเตะ Pre-season ได้มีการทำวิเคราะห์ก็สนุกอีกก็เลยทำมาต่อเนื่องนะครับยาวๆตั้งแต่ซัมเมอร์ถึงช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับนั่นคือแนวคิดของการไลฟ์สดทุกวันและผมก็ทำทุกวันจริงๆในช่วงนั้นนะครับเพียงแต่ว่า <coughs> ต้องยอมรับว่ามันมีอยู่ มันมีเหตุการณ์อยู่นิดหน่อยนะครับนะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับเหตุการณ์ที่1นะครับก็คือด้วยเรื่องของระบบอัลกอริทึมนะครับนะใน YouTube เนี่ย ด้วยความที่เขาอาจจะฉลาดเกินไปมั้งใช่ไหมเราต้องยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันน่ากลัวเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของแบบ AI อะไรที่มันอันตรายเยอะนะครับ ไอ้การที่ผมไลฟ์สดเป็นประจำทุกวัน 1 ทุ่มตรงเนี่ยนะครับนะมันส่งผลกระทบต่อช่องโดยตรงอย่างมาก นะครับทั้งในแง่บวกและแง่ลบแง่บวกคือทุกคนเห็นทุกคนได้เสพคอนเทนต์ทุกคนได้นั่งดูไลฟ์สดกันนั่นนู่นนี่นะครับผมก็ได้มีอะไรทำด้วยมันสนุก <coughs> คนติดตามมากขึ้นคนดูมากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับอาจจะนิดนึงแต่มันก็มากขึ้นใช่ไหมนั่นคือข้อดีนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นด้านไม่ดีที่เกิดขึ้นก็คือระบบอัลกอริทึมครับ เขาสงสัยว่าผมเป็น AI bot หรือเปล่า เฮ้ยมึงไลฟ์สดทุกวันเลยอะแล้วเป็นเวลาเดิมๆมันเป็น pattern เกินไปจนเขาเนี่ยระบบเขาไม่ได้มานั่งดูแบบเรานึกออกป่ะ เฮ้ยมัน pattern เกินไปเขาสงสัย ส่งเตือนช่องมาทำให้ช่อง โดน คำเตือนแล้วพอโดนคำเตือนปุ๊บใน YouTube เนี่ย มันโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับทำให้โดนปิดกั้นการมองเห็นผมจึงแบบเนี่ยพยายามเชิญชวนหรือว่าเรียกว่าขอร้องทุกคนก็ได้ให้แบบช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยในทุกคลิปหรือว่าแม้กระทั่งการกด Subscribe นะครับตรงนี้มันช่วยได้มากเป็นการบอกตอบกับระบบได้มากว่าเฮ้ยมันมีการ interact กับคนดูนะมันมีการแลกเปลี่ยนมันมีการตอบสนองจริงๆไม่ใช่ว่าเราเป็นบอท AI นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าด้วยปริมาณที่มันเกิดขึ้นที่ผมทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เกือบ100คลิปนะเกือบ100คลิปก็ว่าได้นะครับก็ตีไปเดือนนึง20-25คลิป ประมาณนั้น3เดือนกว่าๆแล้วไหนจะมีคลิปข่าวเช้าอีกอะไรอีกนะครับนะมันเป็น pattern <coughs> มากเกินไปนิดนึงระบบตั้งข้อสงสัยนะครับแล้วผมเองก็มีความสะเพร่าเองโดยที่ไม่ได้มีการตอบกับระบบเร็วขนาดนั้นในช่วงแรกผมปล่อยให้มันแบบเกิดขึ้นนานเกินไป นะครับทำให้ณตอนนี้สถานะช่องคือมันก็ยังคงมองเห็นอยู่แหละแต่ว่า คือคนที่ไม่เคยดูไม่เคยซับเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นแต่จะเห็นเฉพาะคนที่แบบติดตามกันอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็เขาก็ยังใจดีอยู่ในตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่านั่นแหละถ้าหากว่าเรายังคงทำแบบนี้ต่อไปอ่ะมันไม่ดีแน่ๆนะครับต้องมีการปรับปรุงแก้ไขบางอย่างซึ่งผมก็ได้มีการเตรียมแผนไว้แล้วที่จะตอบกับระบบ เป็นการชี้แจงเขากลับแหละว่ากูเป็นคนจริงๆกูไม่ใช่ AI เว้ยกูเป็นมนุษย์ human นี่แหละนะครับก็แต่ว่ามันต้องรอเวลาหน่อยนะครับนะตอนนี้ก็ได้เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นนะครับนั่นคือปัจจัยที่1ที่ทำให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับปัจจัยที่2ก็คือกับผมเองโดยตรงนะครับนะตอน จะเห็นว่าในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะผมมีปัญหาสุขภาพนิดนึงผมไอบ่อย <coughs> เนี่ยก็ยังมีเสมหะอยู่ตลอดไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับนะมันมีเสมหะอยู่ตลอดมีอาการไอบ้างซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งกวนใจนิดนึงไม่เยอะไอเรื่องไอผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเหมือนกับว่าพอมัน ทำบ่อยๆปัญหาสุขภาพร่างกายคืออยู่ดีๆเหมือนกับว่ามันพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันก็เกิดแบบอาการบางอย่างกับร่างกายผมจึงต้องแบบไปหาหมอมาในช่วง ท้ายเดือนธันวานั่นแหละนะครับช่วงสิ้นปีแล้วหมอเขาก็สงสัยว่าเป็นในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยแหละนะครับนะผ่อนไม่เพียงพอเครียดความเครียดใช้ความคิดด้วยนะครับนะแล้วความเครียดความคิดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับก็เกิดมาจาก ส่วนหนึ่งก็คืองานประจำด้วยผมก็มีปัจจัยอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าเรื่องช่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยรักมากๆจริงๆอาร์เซนอลช่องเนี่ยผมก็รักมากๆแล้วผมก็พยายามตั้งใจทำให้ดีมากๆเพียงแต่ว่าด้วยสิ่งที่ผมทำนะครับนะการที่มาไลฟ์สดทุกวันเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้สักเท่าไหร่นึกออกไหมแล้วก็ไม่ได้แปลกใจนะครับทำไมถึงไม่มีใครทำเพราะว่า โอ้โหคุณต้องหนึ่งคือคุณต้องเก่งมากๆคุณต้องมีทีมงานที่ดีมากๆแบบ NR Sport Radio ใช่ไหมช่องพี่นิกนะครับที่มีทีมงานที่ดี มีความสามารถด้วยนะครับมีทีมที่ช่วยกัน ทุกอย่างมันสามารถต้องขับมันต้องขับเคลื่อนกันไปทั้งองค์กรคือต้องใช้ทรัพยากรบุคลากรเยอะแต่ของผมเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่จุดที่มันจะพร้อมทำในจุดแบบเขาที่มีคลิปทุกวันใช่ไหมผมมีแค่คนเดียวทำคนเดียวทุกอย่างทำคนเดียวหมดทำคนเดียวหมดบางครั้งมันอาจจะเกิดความล้าสะสมหัวสมองคิดคอนเทนต์ไม่ออก คิดคอนเทนต์ไม่ออกพอมันคิดไม่ออกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องพยายามทำอะไร ที่มัน อาจจะความเคยชินเอาไว้ก่อนเป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมอะไรบ้างนั่นนู่นนี่นะครับซึ่งไอ้ก่อนเกมหลังเกมอะไรแบบนี้มันปกติอยู่แล้วใช่ป่ะมันต้องมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะมีวันที่มันบอลมันไม่มีเตะมันจะเป็นคอนเทนต์เรื่องอื่นๆนะครับวันนั้นน่ะมันจะคิดไม่ค่อยออก มันจะคิดไม่ค่อยออกพอคิดไม่ค่อยออกปุ๊บเราก็พยายามยิ่งเค้นยิ่งเค้นปุ๊บมันก็ยิ่งเครียดจนแบบบางครั้งเหมือนกับว่าความสนุกบางอย่างมันหายไปผมเชื่อว่าหลายคนดูก็อาจจะรู้สึกได้ว่าแบบมีบางวันที่ผมเหมือนไม่พร้อมจริงๆไม่พร้อมจริงๆในการไลฟ์สดในวันนั้นๆแต่ต้องมาไลฟ์เพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำ ผมมาทำอย่างนั้นมา บ้างนิดหน่อยแต่พอทำเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยพอใจกับงานตัวเองที่ออกไปสักเท่าไหร่คุณภาพมัน drop ลง คุณภาพมัน drop ลงแล้วพอคุณภาพมัน drop ลงปุ๊บผมเชื่อว่าคนดูแต่ละคนช่องผมเป็นคนที่ มีความสามารถมีศักยภาพมากพออยู่แล้วอะว่าจะรู้ว่าอะไรมันดีไม่ดีและในเมื่อผมทำคอนเทนต์ไม่ดีเข้าไปเนี่ยคนดูก็ไม่แปลกเลยครับที่เขาอาจจะ เลิกดูอาจจะเบื่ออาจจะรู้สึกว่ามันซ้ำกับคอนเทนต์ มันก็เลยทำให้ช่องแม่งยิ่งยอดตกความ การมองเห็นก็โดนปิดกั้นยอดแม่งก็ยิ่งตก feedback ก็ไม่ดีผมแม่งก็ไม่สนุกมันก็เลยแบบเกิดอาการแบบอาจจะ burnout บ้างในช่วงท้ายนะครับอาจจะ burnout บ้างในช่วงท้ายนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วด้วยองค์ประกอบต่างๆ <coughs> ที่มันเกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อย นะครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงหลังแล้วก็มันเป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าผมอาจจะแบบมาบ้างไม่มาบ้างนั่นนู่นนี่บางครั้งมันตันมันเครียดมันคิดไม่ออกนะครับอันนี้ต้องกราบขออภัยทุกคนจริงๆนะครับที่ว่าไม่สามารถทำได้อย่างที่ตัวเองคิดไว้จริงๆทั้ง1ฤดูกาลผมว่า ผมยังคงอยากทำให้ได้ในสักวันหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะยังไม่ดีพอยังไม่พร้อมมากพอต้องกราบขออภัยทุกคนจริงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรผมจะไม่ได้หายไปไหนผมจะไม่ได้เลิกทำแน่นอนผมจะยังคงทำอย่างต่อเนื่องผมรักช่องนี้ผมรักอาร์เซนอลผมรักทุกคนที่ดูผมนะครับ <coughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าปี 2024 เนี่ยนะครับนะผมจะต้องมีการปรับแผนงานใหม่หน่อย ปรับแผนงานใหม่หน่อยนะครับนะมันก็เลยจะออกมาเป็นแผนดังนี้ครับก็คือ1นะครับนะรายการข่าวเช้าจะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะรายการข่าวเช้าผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะผมเองก็ได้มีความแบบมีความรู้เพิ่มขึ้นในช่วงเช้าแบบเฮ้ยตื่นมามันมีอะไรอัปเดตบ้างนั่นนู่นนี่ใช่ไหมเช่นกันกับทุกคนที่ถ้าหากว่าได้รับ ข่าวเช้าของผมไปเนี่ยนะครับนะก็อาจจะได้แบบข้อมูลตั้งแต่เช้าบางคนขับรถไปฟังไปรถติดไปฟังไปอะไรแบบนี้นะครับนะ แต่ก็จะพยายามพัฒนาคุณภาพให้มันดีขึ้นจะแปลให้มันดีขึ้นจะเล่าเรื่องให้มันเข้าใจมากขึ้นกระชับมากขึ้นกับรายการข่าวเช้านะครับจันทร์ถึงศุกร์ 7 โมงเช้าหรือถึง 7 โมงครึ่งประมาณนี้จะยังคงอยู่นะครับนะทีนี้รายการตอนเย็นครับจากที่เดิมทีเนี่ยจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ จะเป็นวันพักหรืออาจจะมีมาวันอาทิตย์บ้างถ้าหากว่าบอลเตะวันเสาร์ใช่ไหม มันจะถูกเปลี่ยนนะครับมันจะถูกเปลี่ยนนะเป็นแผนตามนี้ก็คือไลฟ์สดจะเหลือเพียงแค่ สัปดาห์ละ2วันหลักๆก็คือวันพุธซึ่งก็คือกลับไป 21 Live ดั้งเดิม OG ที่มีไลฟ์ประจำแค่วันพุธนะครับทุกวันพุธเนี่ยจะเป็นการไลฟ์ topic ที่มันไม่ใช่ก่อนเกมหรือหลังเกม เว้นแต่ว่าสมมติว่าวันพุธวันนั้นเนี่ยมันเกิดเป็นคืนแชมเปี้ยนลีกที่ต้องมาเตะอ่ะก็อาจจะต้องยกมาเป็นก่อนเกมใช่ไหมเพราะว่ามันบอลมันเตะคืนนั้นก็ต้องพูดก่อนเกมซะหน่อยแต่ถ้าหากว่าคืนวันพุธเนี่ยไม่มีบอลเตะเนี่ยผมจะเป็น topic ต่างๆเอาเรื่องต่างๆที่ไม่ใช่ก่อนหรือหลังเกมที่เกี่ยวกับอาร์เซนอลเนี่ยเอามาคุยกัน อันเนี้ยมันจะทำให้จากที่แบบความเครียดที่ว่าต้องมานั่งคิดทุกวันเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นและผมจะพยายามพัฒนา quality content ออกมาให้มันดีเพราะว่าด้วยความที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้นแน่ๆแหละจากที่แบบต้องทำทุกวันเนี่ยมันมากระจุกเหลือแค่วันเดียวแล้ววันเดียวผมต้องทำให้ดี ผมจะทำให้ดีในวันพุธนะครับก็คือไลฟ์ topic อะเนาะและอีกอันนึงก็คือจะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นไลฟ์ก่อนเกมเพราะว่าบอลก็จะเตะเสาร์อาทิตย์ใช่ปะล่ะก็จะเป็นก่อนเกมอยู่แล้วนะครับนะก็จะมีพุธกับศุกร์แน่ๆส่วนหลังเกมเนี่ยผมก็จะเอามาเป็นการพูดคุยหลังเกมเนี่ยแหละนะครับสมมุติว่าบอลเตะเสาร์หลังเกมก็มาอาทิตย์บอลเตะพุธหลังเกมมาพฤหัสบอลเตะอังคารหลังเกมมาพุธไม่ว่าบอลจะเตะวันไหนหลังเกมจะมาวันถัดไปแต่อาจจะไม่ได้เป็นการวิเคราะห์อะไรแบบเชิงลึก <coughs> ขนาดนั้นแล้วในทุกครั้งเพราะว่าด้วยเรื่องของแท็กติกต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแท็กติกอะไรที่มันเปลี่ยนใหม่ในทุกวันในช่วงแรกที่ผมทำเรื่องของวิเคราะห์แท็กติกได้เนี่ยเพราะว่ามันมีความสดใหม่เริ่มฤดูกาลมาทุกอย่างนั่นนู่นนี่เปลี่ยนนึกออกป่ะแต่พักหลังก็อย่างที่เราเห็นกันว่าแท็กติกมันก็เดิมๆปัญหามันก็แค่ไม่กี่อย่างจบสกอร์ไม่ได้นั่นนู่นนี่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากๆมากๆอ่ะก็อาจจะมีการพูดถึงบางๆอาจจะไม่ได้ลงเน้นแท็กติกขนาดนั้นเว้นแต่ว่าในเกมนั้นๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับแท็กติกเนี่ยก็อาจจะเอามาพูดแบบเยอะหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะก็จะเป็น fix แน่ๆเนี่ยก็คือวันพุธกับวันศุกร์ก็คือศุกร์ก่อนเกมพุธ topic นะครับแล้วก็หลังเกมจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่บอลเตะนะครับนะหลังเกมก็อาจจะเป็นไลฟ์เป็นคลิป ก็ว่ากัน นะครับแล้วก็จะมีวันจันทร์นะครับนะวันจันทร์อันนี้ผมตั้งใจนำเสนอมากๆนะครับด้วยความที่ช่วงหลังอย่างที่บอกไปว่ามันพอเราอยู่กับฟุตบอลเยอะๆเนี่ยผมยังรักฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าชีวิตเรามันก็ต้องมีด้านอื่นๆด้วยผมก็เลยอยากจะให้เป็นวัน relax ของผมเองกับทุกคนด้วยก็คือวันจันทร์เนี่ยจะมีไลฟ์สดที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล จะมีผมแล้วก็มีอีฟผมคุยกันกับอีฟนะอีฟตอนนี้ก็อีฟเขาก็เห็นด้วยกับผมที่รู้สึกว่าอยากที่จะ พูดเรื่องหรือว่าไลฟ์สดเรื่องอะไรบ้างที่มันไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเพราะรู้สึกว่าทั้งคู่ทั้งผมและอีฟเองเนี่ยหรือแม้กระทั่งผมเองคนเดียวเนี่ย มันก็สามารถพูดเรื่องอื่นได้เหมือนกันเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่อง การเมืองไหมเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น real time นะตอนนั้นเรื่องญี่ปุ่นตอนนี้ไหมเรื่องอะไรต่างๆก็คือคุยไปเรื่อยนั่นแหละนะครับนะคุยกันไปเรื่อยเป็นการ relax ผ่อนคลาย จากฟุตบอลบ้าง จากฟุตบอลบ้างนะครับนะซึ่งอันเนี้ยในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกกับรายการอันนี้แต่ว่าณตอนนี้อาจจะมา อาจจะยังคงอยู่ในช่องนี้ก่อนเพราะว่ามันก็เป็นถือว่าเป็นช่องทางเดียวของผมที่จะสามารถสื่อสารกับทุกคนได้เนาะถ้าหากไปทำช่องใหม่หรืออะไรไปเนี่ยคงไม่มีใครดูหรอกในช่วงแรกก็อาจจะทำในช่องตัวเองไปก่อนเป็นวันจันทร์นะครับนะก็จะเท่ากับว่าใน1สัปดาห์เนี่ยจะมีวันจันทร์นะครับที่เป็นในรายการของผมกับอีฟนะครับนั่งคุยอะไรกันไปเรื่อยนะครับนะวันพุธไลฟ์ topic แล้วก็วันศุกร์ไลฟ์ก่อนเกมนะครับนะส่วนอังคารกับพฤหัสเนี่ยก็จะขออนุญาตเป็นวันพักผ่อนของผมกับทุกคนก็แล้วกันนะครับนะประมาณนี้นะครับก็ ตั้งใจนะครับตั้งใจมากๆแล้วก็สัญญาว่าจะพยายามทำให้มันดีขึ้นมากๆนะครับนะส่วน ผมยังคงมีความเชื่อมั่นในเรื่องของ quality งานผมเป็นคนชอบดูอะไรที่มันเจ๋งๆดีๆแล้วผมเชื่อว่าถ้างานของผมดีทุกคนจะดูผมเอง นะครับผมอาจจะมีการขอร้องขอแรง support จากทุกคนบ้างในการกดไลค์กด Subscribe นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้ายังไงงานผมดีทุกคนตามผมอยู่แล้วนะครับก็เบื้องต้นก็ต้องทำตัวเองให้มันดีก่อนแหละนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ยังไงก็ทุกคนก็ฝากกันเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับนะปี 2024 เนี่ย ปริมาณอาจจะลดลงหน่อยนะแต่ว่าตั้งใจจะให้คุณภาพเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับนะก็ประมาณนี้กับแผนในปี 2024 นะครับนะในตอนนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับแต่ณช่วงนี้เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนและเดี๋ยวเรามารอดูผลประกอบการกัน นะครับนะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย